เรียนพลเอกอมฤตบุญสุยา ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและคณะที่เคารพ มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ขอเรียนบรรยายการปฏิบัติงานด้านกำลังพล โดยมีหัวข้อบรรยายสรุปตามจอภาพ ประวัติค่ายวชิรปราการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีหน่วยทหารหน่วยแรกที่ตั้งอยู่ในค่ายแห่งนี้ ได้แก่กองพันทหารราบที่สี่ กรมผสมที่สี่ ปัจจุบันคือกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสี่ ต่อมากระทรวงกลาโหม ได้ขอพระราชทานชื่อค่ายทหารของกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่สี่ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำรึม อำเภอเมืองตากจังหวัดตากว่า ค่ายวชิรปราการ เพื่อเป็นเกียรติประวัติและสิริมงคลแก่ค่ายทหาร กับเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้ปรากฏพระนาม เป็นที่เตือนใจแก่ข้าราชการทหาร และอนุชนรุ่นหลัง ได้ระลึกถึง สำหรับถือเป็นเยี่ยงอย่างของการอุทิศตน เพื่อป้องกันประเทศชาติสืบไป โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานนามค่ายแห่งนี้ว่า ค่ายวชิรปราการ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สืบมา ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ โรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ กรมทหารราบที่ สิบสี่ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสี่ กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สิบสี่ กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ สิบสี่ และกองกำลังนเรศวร มีพื้นที่ทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยสี่ ไร่ หกสิบสี่ ตารางวา ประวัติมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นจังหวัดทหารบกพิษณุโลก ส่วนแยกที่หนึ่งตาก มีภารกิจสนับสนุนการส่งกำลังบำรุงให้กับกองพันทหารราบที่สี่ กรมผสมที่สี่ และมีการแปลสภาพมาตามลำดับ โดยเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แปลสภาพเป็นมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ โดยกองทัพบกอนุมัติให้บรรจุกำลังพลในอัตราลดระดับ สาม ทั้งนี้ได้กำหนดให้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่มีการแปลสภาพเป็นจังหวัดทหารบกตาก จทบชั้นสอง เป็นวันสถาปนาหน่วย ปัจจุบันมีพลตรีสมบัติบุญกอแก้ว เป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ท่านที่ ยี่สิบสี่ การดำเนินงานด้านกำลังพลตามนโยบายของกองทัพบกทุกหน่วยในค่ายวชิรปราการ มุ่งเน้นการพัฒนากำลังพลในทุกด้าน เพื่อให้กำลังพลเกิดความสง่างามทั้งร่างกายและจิตใจ มุ่งไปสู่การเป็นทหารอาชีพ เป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน โดยมีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ การรักษายอดกำลังพล รายละเอียดตามจอภาพ โดยทุกหน่วยมีสถานภาพกำลังพลบรรจุจริง อยู่ในเกณฑ์ที่กองทัพบกกำหนด หน่วยได้กำหนดมาตรการในการรักษาวินัย กฎระเบียบข้อบังคับ โดยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องได้แก่ การฝึกทบทวนบุคคลท่าเบื้องต้น สัปดาห์ละสองครั้ง และการตรวจเครื่องแบบของกำลังพล หลังรวมพลตอนเช้า จัดชุดตรวจวินัยทหาร ทำการตรวจการปฏิบัติตนของกำลังพล ในพื้นที่ค่ายทหาร ชุมชนเมือง และสถานีขนส่งประจำจังหวัด โดยเน้นเรื่องการแต่งกาย ทรงผม การแสดงความเคารพ การใช้ความเร็ว ในการขับขี่ยานพาหนะ การสวมหมวกนิรภัย การคาดเข็มขัดนิรภัย และการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเป็นประจำทุกวัน ดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในหน่วยทหาร รวมทั้งการตรวจค้นบุคคล สถานที่ต่างๆ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังไม่พบผู้กระทำผิด จัดการอบรม ปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ให้กำลังพลมีจิตวิญญาณของการเป็นทหารอาชีพ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ปลุกจิตสำนึกให้กำลังพล มีคุณธรรมจริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีระเบียบวินัย การชี้แจง เน้นย้ำ ทำความเข้าใจ ในที่รวมพลประจำวัน และการจัดเสนาสนเทศ โดยผู้บังคับหน่วยเป็นประจำ การดำรงความเข้มแข็งสง่างามของกำลังพล สู่ความเป็น Smart Soldier Strong Army หน่วยได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมให้กำลังพลได้มีการออกกำลังกาย เล่นกีฬา โดยการสนับสนุนอุปกรณ์กีฬา และจัดให้มีการแข่งขันกีฬาภายในหน่วยอย่างสม่ำเสมอ การแก้ไขปัญหาหนี้สินของกำลังพล ปัจจุบันหน่วยมีกำลังพลที่มีรายได้รายเดือนต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน เก้าสิบหก นาย รายละเอียดตามจอภาพ โดยหน่วยได้จัดกิจกรรมเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ดังนี้ การมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับกำลังพล ให้กับนายทหาร นายสิบ พนักงานราชการ ลูกจ้าง และทหารกองประจำการ เพื่อลดรายจ่ายภายในครอบครัว และเพื่อบำรุงและรักษาขวัญของกำลังพล ส่งเสริมให้กำลังพลประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ในเวลานอกราชการ จำนวน สิบสอง ครอบครัวตามจอภาพ การส่งเสริมการศึกษาให้กับทหารกองประจำการ ให้ได้รับการศึกษาสูงขึ้นหนึ่งระดับ โดยจัดให้มีการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันมีทหารกองประจำการ เข้ารับการศึกษาจำนวน แปดร้อยห้าสิบเก้า นาย มีผู้สำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นาย จากนักศึกษาที่จะปลดจากกองประจำการ จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นาย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ตามจอภาพ โดยทุกหน่วยได้มีการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด การรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครทหารออนไลน์ ยอดที่ได้รับการแบ่งมอบ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นาย นับถึงปัจจุบัน หน่วยมียอดผู้สมัครแยกตามของหน่วยตามจอภาพ โดยทุกหน่วยได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ประชาสัมพันธ์ผ่านญาติทหารใหม่ และลงพื้นที่ควบคู่กับการดำเนินการของสัสดีในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง การพัฒนาคุณภาพชีวิตทหารกองประจำการ หน่วยได้ดำเนินการดังนี้ ดำเนินการเยี่ยมบ้านทหารใหม่ก่อนการส่งตัวเข้าหน่วยจัดกิจกรรมต้อนรับครอบครัวและญาติทหารใหม่ ในวันส่งตัวทหารใหม่เข้ากองประจำการ ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาโรงนอน โรงเลี้ยง โรงประกอบอาหาร ให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี สะอาด และถูกสุขลักษณะ จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้ให้อย่างครบครัน การกำกับดูแลการประกอบเลี้ยง และเมนูอาหารประจำวันให้มีคุณภาพ และปริมาณเพียงพอการกำกับดูแลจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น เป็นประจำทุกวัน ปัญหาสุขภาพจิตและการป้องกันกำลังพลสูญเสียจากการกระทำอัตวินิบาตกรรม หรือโรคซึมเศร้า หน่วยได้ดำเนินการตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลกำลังพลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการกระทำอัตวินิบาตกรรม มีภาวะความเครียด ซึมเศร้าจำนวน ห้า ราย โดยมีผู้บังคับบัญชาและบุคลากรทางแพทย์ให้คำปรึกษาพบปะพูดคุยเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับกำลังพลดังกล่าว การตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี หน่วยได้ดำเนินการให้กำลังพลเข้ารับการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีตามห้วงการตรวจที่กองทัพบกกำหนดครบถ้วนทุกนาย รวมทั้งได้ให้กำลังพลที่มีโรคประจำตัวจากผลการตรวจร่างกายเข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาลค่ายอย่างต่อเนื่อง ร้านค้าสวัสดิการมทบสามร้อยสิบ หน่วยได้ดำเนินกิจการร้านค้าสวัสดิการมณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบเพื่อช่วยเหลือกำลังพลของมณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบและครอบครัวในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในราคาถูกกว่าท้องตลาดและมีวงเงินสินเชื่อได้รายละ สามพัน บาทต่อเดือน โครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลโครงการมาตรา สามสิบห้า วงเล็บ เจ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ จำนวน สาม โครงการ กรมทหารราบที่ สิบสี่ จำนวน สอง โครงการ กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบสี่ จำนวน หนึ่ง โครงการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ จำนวน สอง โครงการใหม่ และต่อยอด หนึ่ง โครงการ กรมทหารราบที่ สิบสี่ จำนวน หนึ่ง โครงการ หน่วยได้นำข้อสั่งการและนโยบายของผู้บังคับบัญชามาดำเนินการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และดำเนินการปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมในทุกๆด้าน มีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ โครงการสอนพิเศษให้กับทหารกองประจำการ ด้วยการจัดตั้งศูนย์เตรียมพร้อมการสอบ เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนทหารกองประจำการของหน่วย ในการสอบเข้าศึกษาต่อโรงเรียนนายสิบทหารบก โดยจัดกำลังพลทำการสอนในช่วงเช้าของวันราชการ และเข้ารับการติวผ่านระบบออนไลน์ของกองทัพภาคที่ สาม รายละเอียดตามจอภาพโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบแปด นาย สอบได้ ยี่สิบสอง นาย รายละเอียดตามจอภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยหกสิบหก นาย รายละเอียดตามจอภาพ การส่งเสริมทำใบอนุญาตขับขี่ทหารกองประจำการผลัดปลด พาน้องคนเล็กไปสอบใบขับขี่ มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดตาก จัดการฝึกอบรมและสอบใบขับขี่รถยนต์ และรถจักรยานยนต์ เพื่อนำไปประกอบอาชีพ หลังจากปลดประจำการ ให้กับทหารกองประจำการ ก่อนปลดประจำการ ณ สำนักงานขนส่งจังหวัดตาก รวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า นาย รายละเอียดตามจอภาพ กำลังพลและครอบครัวมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดตาก จัดการฝึกอบรมและสอบใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ ให้กับกำลังพลและครอบครัวจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ทั้งนี้ทุกหน่วยในค่ายวชิรปราการขอให้คำมั่นว่าจะดูแลกำลังพลทุกระดับชั้น ให้มีขวัญกำลังใจที่ดี เป็นทหารอาชีพ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพสืบไป